ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ 3 ราศี ดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ โชคกระหน่ำทรัพย์ ยิ้มรับเงินล้าน จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ดวงทางด้านการงาน เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การงานหากเคยประสบปัญหาเรื่องแรงงาน หรือปัญหาทางด้านกฎหมาย ช่วงนี้จะได้รับการคลี่คลาย ไม่ว่าจะหยิบจับทำการใดๆ ก็จะเกิดผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ส่วนการเงินดีขึ้น เนื่องจากรายรับเพิ่มมากขึ้น และในขณะเดียวกันรายจ่ายก็ลดลง จึงทำให้เหลือเงินเก็บเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนดวงความรัก รักมีแต่เรื่องระหองระแหง ไม่มีอะไรดี จึงควรอยู่ห่างกันสักพัก ด้านสุขภาพให้ระวังโรคเก่ากำเริบ เนื่องจากความเครียดในเรื่องของครอบครัว 2. ราศีเมษ ราศีเมษ การงานของท่าน ท่านที่ทำธุรกิจหุ้นต่างประเทศ หรือเป็นผู้นำเข้าสินค้า ในช่วงนี้จะมีโอกาสได้พบคู่ค้าคนใหม่ และก้าวต่อไปด้วยการเป็นคู่ค้าที่ถาวร เรียกได้ว่างานของคุณนั้นหยิบจับค้าขายอะไรก็มั่งคั่งร่ำรวย ประสบความสำเร็จทางด้านการงาน ส่วนการเงิน เงินที่คาดว่าจะต้องมีอาจจะต้องเลื่อนไปก่อน คุณจะต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดี แต่นอกเหนือจากนี้ ต้นเดือนหน้ามีโอกาสรับทรัพย์หนัก ไม่ว่าการเงินของคุณจะเคยติดปัญหาใดๆ แต่หลังจากนี้จะได้รับการคลี่คลายอย่างแน่นอน เงินจะสะพัดมากยิ่งขึ้น ดวงความรัก คนรักเหมือนไม่มี เนื่องจากท่านเองไม่มีเวลา และอารมณ์ของคุณนั้นอาจจะเบื่อหน่าย ส่วนด้านสุขภาพให้ระวังโรคเกี่ยวกับอาหารเป็นพิษ หรือลมในกระเพาะจะทำให้ท้องเฟ้อได้ 3. ชาวราศีเมถุน การงานของคุณนั้น อย่าไว้ใจใครมากเกินไป ต้องทำด้วยตนเอง และท่านจะมีโอกาสได้เดินทางไกลเกี่ยวกับงาน แล้วจะประสบความสำเร็จจากการเดินทางอีกด้วย ส่วนการเงิน เงินทองคล่องตัวดี ทั้งรายรับรายจ่าย เนื่องจากมีรายได้เพิ่มขึ้น ในขณะที่รายจ่ายเพิ่มขึ้น คุณจะต้องวางแผนการเงินให้ดี แต่นอกเหนือจากนี้จะมีโชคลาภลอยเข้ามา อาจจะมีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วถูกรางวัลใหญ่ เศรษฐีใหม่นี้ไม่ไกลเกินเอื้อม ดวงความรัก คนรักยังให้ความหวังและช่วยเหลือเกื้อกูลท่านดี จึงเหมาะแก่การลงทุนใหม่ ซึ่งธุรกิจต่างๆ ซึ่งลงทุนด้วยจะประสบความสำเร็จ ด้านสุขภาพให้ระวังบุตรหลานจะทำให้ท่านเครียดถึงกับล้มป่วย ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ